เอาละครับก็พวกผมก็สร้างเจมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม เทพพิโรธนะครับ เรียกง่ายๆนะครับ ไม่การอ่านภาษาอังกฤษนะ นะครับ ก็เข้าเล่นกันเลย ผมลงมาใหม่เนาะ แต่ผมก็เล่นไปนานแล้วล่ะ เป็นเกมที่กวนสุดเลย นะครับ กวนนะครับ กวน เกมนี้กวนมาก ก็คงโหลดมาเล่นกันแล้วใช่ไหม ถามว่าทำไมผมถึงใช้เครื่องหนึ่ง เล่น เครื่องที่ผมลงคลิปอะ
ราชาประสาทพิโรธดื่มซะ
เอ่อ เป็นเพราะ เอ่อ ไอ้เครื่องที่ผมใช้ถ่ายนี่มัน เล่นไม่ได้ครับผม มันโหลดข้อมูลไม่ได้นะครับ เพื่อเป็นการเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมไปเล่นเลยแล้วกันนะ มองไม่เห็น ก็เลยไปดูกล้อง กล้องที่เล่น เอาเอาเอา เมื่อกี้เน็ตผมมีปัญหาไงครับ เล่นไม่ได้ แต่ดีนะผมยังไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ <coughs> กวนยังไง เดี๋ยวไปดู
ใช้ชีวงชีวิตกันและ
ไม่ใช่ครับผม อันนี้ไม่ใช่ ก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ครับผม ยัง เดี๋ยวก็รู้ ตอนนี้ผมยังไม่ดูไง เล่นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวก็รู้ เพราะยังไงก็รู้กันแล้วเนาะ ถ้าใครที่โหลดนะนะ กล้องผมอาจจะสว่างไปหน่อยเนาะ แป๊บนึงครับ อืม ขอปรับกล้องแป๊บ
ใช้ชีวงชีวิตกันและ
แป๊บแป๊บ โอ้โห ไม่ชัดเลย ได้แล้วเนาะ แต่ก็คงไม่ชัดอยู่ดี
ราชาประสาทพิโรธดื่มซะ
บางครั้งมันขาวเกินไปไงเนาะ ภาพมัน มัน ยังไงอะ ไม่รู้สิ เอ๊ะ ข้างหน้า มองไม่เห็นครับผม แป๊บ เอ้ย กล้อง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 ล้มครับ กล้องล้ม แป๊บแป๊บแป๊บ สต็อปคลิปชั่วครู่นะครับ กล้องล้ม อ่านะครับ มาต่อกันใหม่ เอ๊ะ ข้างหน้ามีลุงขนจมูก เป็นไง กวนไหมล่ะ บังอาจพวกเจ้าฉวยโอกาส เอ่อแป๊บนึงครับ มองไม่เห็นตัวมันเล็ก กาสตอน โพธิสัตว์เวจีไม่อยู่กับ กำเล็บอยู่ที่นี่ รีบยอมซะโดยดี จะปล่อย เจ้าไป เจ้าหน้าตาน่ารักดี ข้า ลงมือไม่ลงเลย หรอ <laughs> ผมต้องถือกล้องนะครับเมื่อกี้ ถ้ากล้องผมล้มอีกก็คงผมจะต้องใช้แล้วล่ะ ครั้งนี้จะให้เจ้าเห็นอนุภาพโจม โจมอะไรวะเนี่ย โจมตีหมู่นะครับ กองทัพข้า ช้าจะต้องตัดสินเอง อัญเชิญ อือหือ มาเป็นฝูงเลยครับ ดูกองทัพข้า อือหือ มาเป็นชุดเลยครับผม ไปไกลๆ
เจ้าหมอนี่ ดูซิว่าเจ้าหนีข้าไปไหน
ไม่ได้หนี
ความมืดจงแผ่ไพศาล
นี่ เจอฝ่าเท้าหมา หมาบ้านคุณ
เจ้าแห่งสามโลกเป็นใครไปไม่ได้นอกจากข้า
สักครู่ ก็ได้ยินดีเสียงเสียงผมอยู่แล้วมั้งเนาะ แป๊บ ไม่เอาไม่บดบ้าน บ้านรก โอเคนะครับ แบบใหม่มาแล้ว อ่ะ ผมให้ดูความควร มันจะไม่สอนผมแล้ว มันยังไม่สอนผม มันใช้มือเป็นชีโต๊ดเลยอะ <laughs> ใครเล่นแรกๆก็คงรู้แล้วล่ะ ว่ามันกวนยังไง โอเค นี่ค่ายนี่ว่า
ราชาประสาทพิโรธดื่มซะ
ได้ข่าวว่าพี่เกตก็เล่นนี่ว่า ผมว่าพี่เกตเขาก็ต้อง ไอผมอยากรู้ไอดี ไอดีในเนี้ยของพี่เกตเขาจังเลย พี่เกตเขาก็เล่นนี่ ผมดูใน stream พี่เขามาอยู่ โจมตีมันเข้าไป หน้าตาโคตรแบบ
เจ้าแห่งสามโลกเป็นใครไปไม่ได้นอกจากข้า
ก็หนุกดีนะครับก็ มันก็กวนๆนะครับ แต่ก็สนุกดี อาจจะถือกล้องไม่ตรงเท่าไหร่เนาะ โอเค แย่งชิงจะมีโอกาสได้รับ เศษสมบัติและเศษสุ นี่นะครับ